มาอีกแล้วบู้ตะกี้ได้ทำการ ถ่ายคลิปไปเป็น ROV 11 กับท่านพระเจ้ากุย แต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คลิป มันรับได้แค่นี้มันรับได้แค่11เนี่ยโอ้โหโคตรกากต่อยไว้ต่อยต่อยฮิวเลือดเก็บแป้งเลยแล้วกันล้อเล่น
เก็บเหรอ
ไม่ได้เก็บ นี่นะพระเจ้ากุยมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ครับผมก็จะหลบแบบดิจิตอลแล้วครับตอนนี้
จะพุ่งเข้าไปแบบชิดกล้องเหมือนกันนะครับ
โดน
แมว
<laughs> ดิจิตอล ดิ <laughs> จิตอล
แมว มิดบัตจุ้งแทง
นิบมัดจ้วงแพงนิบมัดจ้วงแพงนิบมัดจ้วงแพง นิบมัดจ้วงแทงนิบมัด เอ้ยพ่วงเลยละกันดูสกอร์ละกันนะครับตอนนี้ผมฆ่าได้ประมาณ7แต่ว่าตาย4โคตร
แต่ก็ยังอ่อนให้ละกัน
อ่อนให้อะไรวะ
อ่อนให้เพราะว่าไม่ได้ตัวละครที่ตัวเองเล่นได้ไง
ก่อนหน้านี้มันไม่ได้คน เอาก็แบบนี้มันเป็นสุ่มมาทำไงได้อะครับ
แล้วไงอ่ะ
โอ้โหขนาดตายมันยังร้อง
ร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไร
ต่อยแม่งเลย ต่อย ต่อย
อยาก
ต่อย
เห็นดาบความไร้แสงบอก
ต่อย ไม่เห็น เพราะกูตายไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวก็เกิด
ต่อย ต่อย ต่อย
อย่าต่อยบ้านนะเอา
ต่อยไม่ได้ต่อยต่อยศพ
เอ้ยต่อยเอ้ยต่อยบ้านเหรอต่อยบ้านเหรอยิ่งจัดอะ
ต่อยศพ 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 ต่อยศพไงรู้จักไหมต่อยศพไง ต่อยศพ ต่อยศพตายแน่
คลิปหน้าจะเป็น 5
เฮ้ย จู่ๆใช้ วิธีในการวาร์ปหนีอย่างนั้นเหรอ ใช้วิธีที่ดีจริงๆ
คลิปหน้าขอเป็นแบบ 5v5 กับบอทนะ
โอเคได้แบบนั้นก็ได้อยู่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหตายอีกแล้วครับท่านผู้ชม
อยู่ตรงนี้นะ
เรามาถ่ายรูป3 2 1
แชะ
แชะเอ้ยเดี๋ยวกดผิด แชะ ได้รูปเรียบร้อยได้เวลาค่ะพี่ เขาเรียกว่าใช้แล้วก็ทิ้ง โอ้โหดีโคตรเร็วเลยอย่างนั้นเลยทำไมเจ้าถึง
skill หนึ่งมันพุ่งได้มันไม่มีไว้หนีแล้วไว้ทำไงอ่ะ
รู้แต่มันเร็ว มันไม่ได้เอาไว้หนีมันไว้สำหรับโจมตีมันไม่รู้เหรอ
ไม่คือ skill หนึ่งมัน damage เบากว่าปกติไงเบากว่าทุกอย่างเลยอ่ะ เบากว่าทุกอันเลยอ่ะ
อุ้ยเลือดเริ่มโคตรเร็วเลยอ่ะ ทำไมเร็วแบบเนี้ย
เพราะ skill สองมันดูดเลือดอ่ะ
โอ้โหขี้โกง
ขี้โกงไร dash coin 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 แล้วก็
แดดคอยแดดคอย แดดคอยแดด คอยแดดคอยแดดคอย
dash coin
ใช้เกิดไหมครับ
โอ้ย ไม่มีเกินไหม
จื้อเรียบร้อยบัดเดียวแตกเลย เด็ดคอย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 
ไอ้
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้
ตบบ้านนะ
จบคลิปเลยละกัน
อย่าขอตีบ้านดีก่อน
ไม่ได้แก้ตัวแล้ว
ขอตีบ้านก่อน
คุณไหม รู้ไหมไอ้ร่างที่ตายไปอะดูทดสอบกูว่าคุณจะฆ่าหรือจะปล่อยให้ดูตายไหมแต่คุณเกิดรู้ไหมดูนี่ เลือดป้อมโอ้ยหายคนเร็วลาก่อนนะคุณ
ไอ้ทุเรศ
จบเลยละกัน Victory เอ็นทอยผม
ยังอ่อนให้อยู่ไอ้โง่
แรงไปเลยบ๊ายบาย สวัสดีครับ